สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ โอเคนะครับเสียงไปพี่น้องครับ ตลกมากนะครับที่หน้าจอผมเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นคือจอดำไปเลยนะครับแต่ว่า เสียงไปนะครับ งั้นผมจะพูดกับพี่น้องแบบนี้นะครับ หัวข้อจริงๆวันนี้ตั้งใจจะพูดว่า นะคุณประยุทธ์ประวิตรเนี่ยนะสมควรจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วเพราะว่า ถ้ามองตามรูปการแล้วเนี่ยคือมันจบแล้วนะครับสำหรับอนาคตของการ เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ผมขอเช็คเสียงนิดนะครับ ผมหายไปประมาณเกือบสัปดาห์นะครับ เพราะว่ามีภารกิจ นะส่วนตัวที่ต้องเร่งทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ได้ตามข่าวสารบ้านเมืองบ้างนะ แล้วก็ข่าวก็ไม่ค่อยจะเป็นที่น่าชื่นใจเท่าไหร่นะครับ เรื่องการบาดเจ็บล้มตายของพี่น้องเนี่ย มันชัดเจนมาก จนกระทั่งรัฐบาลต้อง ออกมาต้านโดยการบอกว่าการล้มตายข้างถนนบ้างอะไรบ้างนั้นเป็นข่าวปลอม แล้วก็จะจัดกฎหมายมาเพื่อที่จะ ทำลายนะ การนำเสนอข่าวของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่มันสะท้อนว่าวิกฤตเนี่ย มันหนักหนาสาหัสที่สุดแล้วนะครับ มองแล้วก็อเนจอนาถใจ แล้วก็ยิ่งได้รับทราบข่าวว่า โควิดเนี่ยมันเป็น สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับ มันท่าทางเนี่ยมันมีเป็น breakthrough นะ มันก็คือมันทะลุ กาดของ วัคซีนได้ในอเมริกาที่แมสซาชูเซตส์นะครับแถวบอสตันแถวนั้นนะ มันได้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้น ก็เลยนะยิ่งเป็นห่วงว่าบ้านเราเนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้วคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยถ้าติดเนี่ย ปริมาณเชื้อโรคที่อยู่ในตัวนั้นมันก็ไม่น้อยกว่าคนที่ นะ ไม่น้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดนะ นี่เอาเฉพาะที่แมสซาชูเซตส์แต่ว่าคนที่ไม่ได้ฉีดนั้น นะครับเปอร์เซ็นต์การตายนั้น สูงกว่าเยอะมากนะครับ แล้วส่วนใหญ่ที่ตายก็คือเกือบจะ 99% นั่นแหละนะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องความจำเป็นในการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสนะครับต้องเร่งทำอย่างหนักประเทศที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็มันทิศทางมันก็จะลง แต่ปัญหาก็คือว่า วันนี้เนี่ยนะ ประชาชน สรุปได้แล้วว่ายังไงเนี่ยประเทศไทยมันต้องเปลี่ยน นี่คือคำที่ผมเตือนถึงคุณประยุทธ์และคณะนะครับ วันนี้เนี่ยประชาชน ตระหนักได้แล้วว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยน แล้วคำว่าเปลี่ยนตรงนี้ ฝากไปถึงสถาบันกษัตริย์ด้วยเลยว่าคุณไม่มีทางที่จะอยู่แบบเดิมๆได้โดยไม่มีการปรับตัว เรื่อง วันเกิดที่ไม่มีการปรากฏตัวของ กษัตริย์นะครับวันนี้มันสะท้อนแล้วล่ะว่าราชวงศ์จักรีเนี่ย ก็มาถึงจุดที่ไปต่อลำบากแล้วเหมือนกันจะอยู่แบบเดิมหวังจะรื้อฟื้นอะไรแบบเหมือนรัชกาลที่9เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้แล้ว รอจังหวะสำหรับการปรับตัวอย่างเดียวนะครับ ถ้าเห็นแก่ตัวมากจะเสียมาก ถ้าเห็นแก่ตัวแล้วโหดเหี้ยมแล้วไม่รู้จัก เคารพประชาชนเนี่ยมันจะถึงจุดจบ นะครับ ส่วนคุณประยุทธ์อย่างไรเนี่ยไม่มีทางแล้วครับถึงจุดจบแน่นอนนะครับมันจะต้องไปสู่จุดจบแน่นอน ไม่มีทางเลือกคุณประยุทธ์จะต้องลง นะครับแล้วการลงเนี่ยนะจะเลือกอย่างไรก็แล้วแต่นะถ้าลงแบบอะไรอาวรณ์ แล้วยังจะหวังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยที่สุดแล้วก็จะโดนขับไล่นะเริ่มต้นประชาชนเนี่ยนะเมื่อเขาไม่ชอบผู้นำเนี่ย ก็จะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การด่าการนะแช่ง นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะเริ่มออกมาขับเคลื่อนนะเคลื่อนไหวนะประท้วงชุมนุมประท้วง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ไปอีกเนี่ยเขาจะออกมาขับไล่แล้วเนี่ยนะถ้าไปแต่โดยดีนั้น ก็อาจจะมี นะการออมชอมกันได้ประชาชนอาจจะไม่โกรธแค้นถึงขนาดจะต้องเอากันให้ตาย ถ้ารีบลงซะก่อนนะ แต่ถ้าเห็นว่าประชาชนโอ้ยมันไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจัดการมันได้เนี่ย แล้วก็คิดจะจัดการซึ่งวันนี้ป้องกันเขาอยู่ในข่ายที่เริ่มป้องกันตัวเองละ บริเวณที่ตัวเองและบุคคลสำคัญอยู่นั้นนะครับเอาลวดหนามเอาอะไรไปล้อมกัน นะ2ชั้น3ชั้น แต่ถามว่าเมื่อประชาชนเขาไม่เอาแล้วเนี่ย คุณจะทำยังไงได้ คุณจะอยู่ในบ้านที่พัก แล้วไปทำเนียบเนี่ยจะไปได้ไหมถ้าประชาชนเขาล็อกเป้าแล้วอย่างเงี้ย วันนี้คุณประยุทธ์ประวิตรคุณอนุพงษ์เนี่ยนับเวลาถอยหลังได้เลยนะครับ จะจบช้าจบเร็วแค่นั้นเอง ถ้ายังฝืนคิดว่าเอาชนะประชาชนได้แล้วจะใช้กำลังล้อมปราบประชาชนใช้สถานการณ์โควิดต่างๆนะครับเล่นงานหนักเนี่ย จุดจบมันก็คือความไม่สวยนะเป็นทรราช นะครับเป็นทรราชวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่3ป.เนี่ยและคณะ นะ ก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยแม้ว่าจะมีความเสี่ยงเนี่ย นะการบาดเจ็บล้มตายอย่างที่เห็นความอันตรายของโรคขนาดนี้ แล้วเขาออก มากันแบบพร้อมพรั่งวันนี้กระจายกันไปทั่วประเทศแดงเถือกแล้วครับไปทุกจังหวัด แล้วก็ฉลาดด้วยนะครับใช้รถใช้ราเพื่อประเกิดสัญลักษณ์แล้วก็ประโคมเนื้อหาต่างๆผมเนี่ยนั่งฟังนั่งดูการถ่ายทอดสด เมื่อกี้นะครับ ก็เกิดความรู้สึกนะอิ่มอกอิ่มใจว่านะที่เราได้พูดได้จาอะไรไปเนี่ยก็น่าจะมีคนเอาไปคิดบ้าง ถ้าเราไม่ล็อกเป้าประยุทธ์ประวิตรเนี่ยนะครับอย่างอื่นเราหวังไม่ได้เลยนะครับรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ เราเห็นเลยว่าไม่มีความจริงใจกับ การแก้ปัญหาให้ประชาชน แล้วเป็นรัฐบาลที่ไม่มีสัจจะ มนุษย์เราเนี่ยพี่น้อง การไม่มีสัจจะเนี่ย มันคือสิ่งชั่วร้ายที่สุดแล้วครับ ใครก็ตามถ้าขาดสัจจะแล้วเนี่ยเราจะไปคาดหวังอะไรต่อไปไม่ได้แล้วแล้วกาลเวลามันพิสูจน์ชัด แล้วบรรดาน้องๆนะหลายกลุ่มทั้งหลายวันนี้ก็ปักธงแล้วนะว่าต้องล้มประยุทธ์นะครับล้มประยุทธ์ประวิตรคสช.ก็เล่นที่ตัวประวิตรมันก็ต้องไปกันทั้งยวงนั่นแหละ นะครับ ก็หวังว่านะจะมีการรวมเนื้อรวมตัวกันเป็นขบวนประชาชนนะครับ แล้วก็ประกาศซะว่านี่คือประชาชนทั้งประเทศคุณออกไปได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเขาดำเนินการ นะฝืนแล้วก็มาทำร้ายพี่น้องประชาชนนั้นนะครับพี่น้องก็ล็อกเป้าไว้ให้ชัดๆว่าคือประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์และคณะ นะครับ อย่าไปรบราฆ่าฟันกับทหารตำรวจนะ แล้วก็ใช้วิธีการ นะอารยะขัดขืน นะครับ เมื่อล็อกเป้าแล้วเนี่ยก็เข้าทำงานในทำเนียบก็ไม่ได้แล้วล่ะอาจจะหลบอยู่ที่บ้านได้แต่ก็คงไม่สามารถจะไปทำงานอะไรได้แล้วก็ให้มันจบๆไปซะ บางคนบอกว่าประยุทธ์ประวิตรออกเวลานี้มันก็เหมือนกับเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยนะซึ่งเขาโยนหินถามทางมาตั้งนานแล้ว ความจริงก็คือว่าประยุทธ์ประวิตรอยู่ต่อไปเนี่ยยิ่งจะตายกันเยอะแล้วจริงๆเนี่ยยังไงก็เลี่ยงไม่พ้นต้องตายกันอีกเยอะ ตัวเลขมันฟ้อง นะเพราะนั้นวันนี้คุณประยุทธ์ประวิตรถ้าต้องการทำผิด แล้วเนี่ยต้องการจะไถ่โทษเนี่ย รีบออกไปซะแต่โดยดีอย่าให้เสียเลือดเสียเนื้อของประชาชนแล้วพวกคุณยังอาจจะมีทางลงมีอะไรให้ แน่นอนครับคนที่อยู่ในตำแหน่งอย่างนี้มันกลัวเพราะทำผิดไว้เยอะใช้อำนาจไว้เยอะ นะครับก็มีช่องทางมี ช่องทางให้โดนโจมตีแล้วก็มีศัตรูอยู่เยอะ นะเอ๊ะพี่น้องไม่ทราบพี่น้องเป็นยังไงครับไม่เห็นมีใครอ๋อนะความเห็นพี่น้องผมไม่เห็นเลย นะครับก็คิดถึงพี่น้องทุกท่านนะครับอันนี้ผมจะจัดสั้นๆนะจริงๆที่นี่มันหลังเที่ยงคืนละนะครับ ทีนี้พรุ่งนี้ก็กลัวว่าจะตื่นไม่ทัน นะเลยจะฝากประเด็นตรงนี้ไปแต่ว่าบังเอิญว่าหน้าจอผมมองไม่เห็นเลยนะครับจะเปลี่ยน ตัว กราฟิกอะไรไม่ได้เลย นะวันนี้เนี่ยนะแจ้งไปยังคณะต่างๆที่เคลื่อนไหวนะครับว่ามาถูกทางแล้วละนะครับ <coughs> ล็อกเป้าที่ประยุทธ์ประวิตรนะครับขออนุพงศ์ ไล่ออกไปนะครับมันไม่สามารถจะดำเนินการอะไรได้แบบนะถอนรากถอนโคนได้แล้วเอาคนดีมีความสามารถเข้ามาทำงานครับ ให้มาแก้ปัญหาเชื่อได้เลยว่านะครับวันนี้นะมันยังจะไปเจรจา นะให้ชวนเนี่ยไปขอ วัคซีนจากประเทศจีนนะทำให้ดูเหมือนว่าตัวแทนประชาชนเนี่ยไปขอนะสภาประเทศจีนมันอ้างเป็นสภาประชาชนแต่มันจริงมันคือสภาของโพลิตบิโรกลุ่มของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศจีนซึ่งคือคนจำนวนแค่ประมาณ100 ล้านที่ไปคุมอำนาจคุมชะตากรรมคน เกือบ 1,400 ล้านนะครับ นะมัน ก็เป็นเกมการเมืองการแก้เกมของทางฝั่งเครือข่ายของจีนนั่นแหละก็ไปยุให้ชวนเป็นคนพูดทั้งที่ชวนเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องไปขอเลยนะ แต่นี่คือเกมการเมืองระหว่างประเทศเราก็อย่าไปสนใจ แต่ว่านะยังไงก็แล้วแต่เราได้เห็นสันดานของมหาอำนาจนะพี่น้อง อเมริกานี่เขาทุ่มให้เลย2วัคซีนอย่างดีที่สุดของเขา นะ 2,500,000 โดสนะขณะที่จีนเนี่ยเอาของห่วยที่สุดมาขายให้ยังไม่พอ นะครับซีโนฟาร์มซึ่งเป็นของรัฐบาลเขาเนี่ยกว่าจะบริจาคได้เนี่ยต้องให้ประธาน รัฐสภาไทยเนี่ยไปขอ นี่คือสันดานของมหาอำนาจที่เราได้เห็นแล้ววันนี้มหาอำนาจทางตะวันตกเขาก็เข้ามาที่ไทยกันหมดนะพี่น้อง ก็นะ ยังไงก็แล้วแต่นะรัฐบาลนี้มันไม่ไหวแล้วละจริงๆนะมันไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วเราจะหวังจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากโควิดเนี่ย ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่เนี่ยนะครับก็อย่าได้หวังว่านะจะได้มีการแก้ปัญหาทางการเมืองนั่นคือการนะแก้ไขรัฐธรรมนูญการกำจัดอำนาจสวแล้วก็คืนอำนาจสู่ประชาชนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสถาบันกษัตริย์นั้นเราจะได้ไปหวังเลยรัชกาลที่10เสียชีวิตไปก็มีรัชกาลใหม่ขึ้นมาไอ้พวกนี้ก็จะห้อยจะโหนต่อไป นะครับ เพราะนั้นวันนี้เราปักเป้าให้ชัดเจนว่าประยุทธ์ประวิตรต้องออก ถ้าไม่ออกแล้วทำร้ายประชาชนนะครับเมื่อเขาทำร้ายประชาชนนี่พวกคุณก็ต้องใช้วิธีการอย่าให้เป็นแบบมินอองหลายไปสู้กับทหาร นะครับในเมื่อคุณล็อกเป้าที่ประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์คสช.คณะรัฐบาลร่วมของเขาเนี่ย ถ้ายังสั่งการให้มายิงมาฆ่าประชาชนที่เขามาเรียกร้องอย่างนี้มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะขอคืนอำนาจ นะครับถ้าไม่ดำเนินการตามที่เราร้องขอแล้วมายิงมาฆ่าประชาชนใช้ อำนาจจัดการเนี่ย สิ่งที่มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์คือบริหารบ้านเมืองได้ห่วยแตกมากแล้วประชาชนเสียหายล้มตายกันเป็นจะครึ่งหมื่นแล้วตอนนี้ ประชาชนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยก็บอกว่าพอกันที นะครับพอกันทีแล้วทุกคนมุ่งไปทางนั้นนะครับทำให้มันเป็นเสียงของปวงชนชาวไทยทำให้มันจบโดยเร็วที่สุดโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อ นะครับ ก็ต้องไปหาวิธีการกันแต่อย่าไปนะ เล่นเกมกันไปเยอะเกินไปแล้วเรามีแต่เสียกับเสีย รวมพลังกันเป็นพลังของปวงชนชาวไทยซะแล้วก็นะครับยื่นคำขาดอัลติเมทัมครับวันนี้ยื่นคำขาดที่ประยุทธ์ประวิตรก่อน แล้วหลังจากได้อำนาจมาแล้วเนี่ยนะครับ ไปยื่นคำขาดต่อตัวแทนสสในสภาเพราะฉะนั้น ในข้อนี้เนี่ยก็คือประยุทธ์ประวิตรจะต้องออกไปนะครับนายกต้องลาออกนั่นคือแปลว่าคณะรัฐมนตรีหมดสภาพ จากนั้นเนี่ยข้อเรียกร้องอีกข้อหนึ่งก็คือต้องให้ประยุทธ์ประวิตรนั้น นะครับออกไปแล้วเนี่ยนะ อย่ามายุ่งการเมืองอีกนะออกไปแล้วอย่ายุ่งการเมืองอีกนะข้อหนึ่ง สองเนี่ยให้คืนอำนาจให้สสในสภาแล้วสสในสภาทั้งหลายเองอย่ามาอ้างเสียงข้างมากอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นะ การเลือกคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับ วันนี้ต้องเป็นคณะรัฐบาลแห่งชาติในนามของปวงชนชาวไทยไม่ใช่พระราชทานลงมาอย่าให้ใครพระราชทานลงมา ให้สภาตกลงปลงใจกันแล้วไอ้สวทั้งหลายต้องงดออกเสียงต้องอย่ามายุ่มย่ามกับการเมืองแล้วให้สสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงนั้น ดำเนินการ นะครับเอาอำนาจของประชาชนมาจัดการช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งการเปลี่ยนผ่านนี้แปลว่าต้องมีคณะรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศชั่วคราว คณะรัฐมนตรีชุดเก่าเนี่ยมันล้มหายไปจากไปพร้อมกับประยุทธ์ประวิตรละ นะ ก็ในนั้นเนี่ยให้ตั้งกันนะจะพรรคไหนอะไรไงให้คุยกันในนามของตัวแทนทั้งหมดหรือประชาชนเราจะเสนอเลยว่านะให้ตัวแทนทุกพรรคนะมาร่วมกันบริหารประเทศ โดยที่นะการ พรรคฝ่ายค้านนั้นก็เขาก็ต้องถือกันว่านะให้สสประชาชนไปพูดไปคุยกันดูแลกันเองคุมกันเอง ประชาชนเราคุมกันข้างนอก อีกต่อหนึ่งนะครับให้การดำเนินการนั้นเป็นไปเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย แล้วเรื่องอื่นๆก็มีคนเสนอบ้างแล้วไทยไม่ทนการแก้ปัญหาเรื่องโควิดต้องด่วนวัคซีนต้องมาอย่างทันทีปัญหาเศรษฐกิจปากท้องต้องแก้ไขเยียวยาอย่างเต็มที่ รวมถึงเรื่องการแก้ปัญหาทางการเมืองนะครับ นะสภาพสังคมต่างๆเนี่ยปัญหาเฉพาะหน้าเชิงวิกฤตนั้นต้องเอาคนดีคนเก่งเข้ามาบริหารจะเชิญใครขึ้นมาเป็นที่ปรึกษานะครับนายกทักษิณอะไรทั้งหลายจะเชิญมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ทำได้ในนามของปวงชนชาวไทยเรา นะครับเอามาเนี่ยนะไม่ได้แปลว่าพ้นโทษพ้นอะไรแต่ว่าดึงคนเก่งทั่วโลกเนี่ยเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหา แล้วทุกคนเนี่ยระดมสภากำลังแก้ปัญหาโควิดให้มันพ้นไปให้ได้วัคซีนจะต้องไปหามาจากไหนใครมีปัญญาตรงไหนเนี่ยไม่ใช่สถาบันต่างๆเนี่ยหันถือโอกาสก็นะครับนะเห็นโอกาสก็ถือนะถือวิสาสะเข้ามาแล้วก็รวบอำนาจแล้วก็ไปทำนู่นนั่นนี่นะครับ มันเป็นช่วงวิกฤตนะที่จริงทุกฝ่ายช่วยกันมันก็ดีอยู่แต่นี่ประชาชนจะต้องมาเสียเงินเสียทองอีกซึ่งมันไม่เข้าท่าแล้ววันนี้ประธาน สภาเนี่ยชวนเนี่ย เป็นฝ่ายนะนิติบัญญัติ ปรากฏว่าจะต้องไปร้องขอต่อสภาของประเทศคอมมิวนิสต์จีนซึ่งมันเป็นเรื่องตลกร้ายมาก แปลว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมันหมดปัญญาแล้วหรืออย่างไร นะครับไหนบอกว่าเคารพนับถือท่านผู้นำสีจิ้นผิง ให้ไปอ่านหนังสือนะของสีจิ้นผิงถึงเวลามาจัดการอะไรมันไม่ได้เลย วันนี้พี่น้องต้องเร่งเอาประยุทธ์วิทย์ออกไปให้สำเร็จนะผมว่าถูกต้องแล้วนะครับแล้วอย่าไปยืดเวลานานนะครับเพราะว่าการออกมาบ่อยมาเยอะมันเสียพลังนะจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ไปฆ่าไปฟันนะ ใช้เสียงของประชาชนเนี่ยรวมพลังกันให้ชัดแล้วก็นะครับก็คือประยุทธ์ประวิตรก็คงไม่ควรจะต้องได้ไปทำงานอีกปิดทางนะครับไม่ให้ไปต้องไปทำงานอีก แล้วดูว่าจะหน้าด้านอยู่ได้อีกเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ถ้าเลี่ยงการเสียหายได้เนี่ยระดับแค่ประยุทธ์ประวิตรนี่เราไม่ควรจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกแล้วนะครับเพราะนั้นดำเนินการใช้กลยุทธ์ ที่คุ้มค่าที่สุดกับการให้ทรราช นะเหล่านี้เนี่ยที่มันไร้ฝีมือ นะครับซึ่งนะ มันเป็นเรื่องอเนจอนาถมากประเทศไทยไม่สมควรและคนไทยนะประเทศไทยและคนไทยไม่สมควรจะได้รับชะตากรรมที่แสนอเนจอนาถอย่างนี้นะครับผมดูจากข้างนอกแล้วเนี่ย มันทุเรศลูกตามากๆนะ ต้องยอมรับความจริงอย่างนี้ว่า นะมันอยากจะร้องไห้นะแทนพี่น้อง นะครับแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะผมเองนั่นไม่ได้อยู่ประเทศไทยกลับประเทศไทยไม่ได้ก็จะทำหน้าที่แค่ตรงนี้ แต่ก็ดีใจที่ว่าสิ่งที่ผมได้พร่ำบอกมานะครับ นะนโยบายต่างๆว่าต้องรวมกันเป็นสารกันเป็นพลังปวงชนชาวไทยถ้าประชาชนรวมพลังกันติดเนี่ยความชอบธรรมมาเนี่ยแล้ววันนี้สถานการณ์มันเข้าทางหมดแล้วรวมตัวกันให้ได้แล้วล็อกเป้าแก้ไปทีละจุดแล้วเราจะได้ครับ3ข้อที่เรียกร้องกันแต่ต้นนะ ข้อ1คสช.ออกไปนะครับผมใช้คำว่าคสช.นะเครือข่ายเขาต้องออกไปนะแล้วก็แปลว่าสวต้องใช้อำนาจไม่ได้เราจะต้องกดดันกันทั้งเมื่อประยุทธ์ประวิตรลาออกไปแล้วต่อไปก็บีบคสช.สวให้ลาออกกันทุกคน เมื่อลาออกทุกคนแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันไม่มีแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้สสในสภาซึ่งมาจากประชาชนโดยตรงนั้นดำเนินการทางการเมืองกันไป แล้วก็ต้องมีการตั้งสสรเพื่อแก้ไข นะรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างกันใหม่ให้คืนอำนาจสู่ประชาชนโดยที่มีการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้เริ่มต้นในเร็ววันนี้เป็นเรื่องดีแม้ว่าจริงๆแล้วภารกิจสำคัญที่สุดก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลของทุกพรรคเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหาดึงคนดีคนเก่งจากข้างนอกมาก็ได้ให้เสียงในสภาพูดคุยกันเอง กฎหมายข้อไหนมีปัญหาเร่งด่วนนะครับเสนอกันเข้ามาดึงคนที่เก่งด้านกฎหมายนะเจาะช่องเจาะทางให้แล้วดึงคนเก่งในเรื่องการจัดการด้านต่างๆเข้ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นวิกฤตชาติให้สำเร็จนะครับแล้วก็วางกรอบให้ชัดเจนว่าการร่างสสรทั้งหมดนั้นกำหนดไม่เกิน2ปีอะไรก็ว่ากันไปนะโดยที่เราจะต้อง ล้มรัฐบาลชุดนี้แล้วก็มีการตั้ง นะครับ มีการเลือกตั้งกันใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นก็แปลว่าต้องมีการลงประชามติอะไรด้วยเนี่ยถ้าทุกเรื่องให้มาอยู่เฉพาะในมือของสสซึ่งมาจากประชาชนเนี่ยผมก็หวังแล้วประชาชนเราเป็นคนบีบเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า นะ พลังพวกเราที่สานกันทั้งแผ่นดินเนี่ยเดี๋ยวตั้งกันเป็นสภาประชาชนซะหรือสมัชชาประชาชนอะไรก็แล้วแต่จะมีข้อเสนออะไรเราก็แค่ประชุมนะแล้วก็เป็นญัตติกันออกมาแล้วก็ไปกดดันสสในสภาให้ต้องรับวาระของพวกเราไปนะครับพลังของประชาชนเนี่ยมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาโดยที่ไม่เกิดสงครามกลางเมือง หรือการบาดเจ็บล้มตายได้อีกส่วนเรื่องสถาบันกษัตริย์นั้นนะครับเมื่อประยุทธ์ประวิตรไปแล้วอำนาจคืนมาสู่แนวทางประชาธิปไตยเนี่ยถ้าเราจะหวังกันแบบนะ มองในแง่ดีเนี่ยก็คือ นะสถาบันกษัตริย์ก็คืองอนแง่นแล้วล่ะนะครับมันไม่มีคนที่ใช้อำนาจที่วางเอาไว้ถูกรื้อคืนหมดแล้ว เพราะนั้นแล้วบางทีในช่วงนี้นะครับสถาบันกษัตริย์เองก็เรื่องสุขภาพต่างๆเราก็เห็นกันแล้วนะครับไปกันหมดแล้ว ผมเองไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย นะพูดก็ได้ยอดวิวนะครับสุพี่น้องสนใจอะไรยังไงตายไม่ตายอะไรยังไงแต่ว่าเราเห็นคาหูคาตาแล้ว นะครับสถาบันกษัตริย์ก็ไปต่ออีกไม่ได้นานแล้วล่ะ นะครับแล้วขบวนที่เต็มแผ่นดินเนี่ย ก็เอาวาระสถาบันกษัตริย์มาคุยกันต่อก็ได้ช่วงที่มีการดำเนินการสสรนะครับแล้วถ้ารวมกันนับทั้งแผ่นดินจริงๆแล้วเริ่มมีการพูดคุยกันเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ย แล้วไม้เด็ดสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ก็คือ นะการรัฐประหารณเวลานั้น ถ้ารัฐประหารแล้วเอาชนะประชาชนไม่ได้ก็คือเป็นการรุกฆาตสถาบันกษัตริย์ไม่มีทางเลือก แล้วถ้าถึงขนาดว่าฆ่าฟันประชาชนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้อง นะด้วยเหตุด้วยผลแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะเหมือนชาติอื่น คือสถาบันกษัตริย์ก็จะถูกล่มสลายลงไปนะถูกล้มลงไป นี่คือทิศทางที่ นะครับตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมาผมก็เห็นว่านี่แหละมันคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันมาถึงแล้วเพียงแต่ว่าต้องรวมพลังปวงชนชาวไทยให้ได้ แล้วจัดการนะครับทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบอบ นะให้มันสำเร็จนะครับ หวังว่าทุกท่านจะนะมีกำลังใจขอบคุณที่มานั่งรับฟังนะครับเนื่องจากว่าเป็นการฉุกละหุกนะผมเองก็จริงๆว่าจะพักผ่อนแล้วนะครับพอมาถึงบ้าน นะครับก็ <coughs> เวลาต่างๆก็ นะมันจำกัด แต่ว่าเมื่อได้ฟังข่าวแล้วอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เลยคิดว่าจะมาพูดคุยกับพี่น้องสั้นๆนะครับก็คิดถึงพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกัน กดนะติดตามตลอดนะครับผมก็ได้โพสต์บ้างนะครับแต่ว่าไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าโดนบล็อกไป3วันนะครับ วันนี้ได้กลับมาแล้วนะครับหวังพี่น้องจะนะได้เกิดกำลังใจแล้วก็ขอให้ช่วยกันนะครับทำให้มันสำเร็จเถอะนะครับโอกาสมาถึงละเวลาของประชาชนมาถึงละขบวนเผด็จการเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านพลังประชาชนได้แต่ข้อแม้ว่าเราจะต้องรวมกันเป็นขบวนแล้วมีองค์การนำซะตรงกลางซะเลือกตัวแทนขบวนเอาคนที่มีสติปัญญามานั่งพูดคุยกันแล้วถ้าจะตัดสินอะไรเนี่ยก็ตัดสินออกมาแล้วในนามของปวงชนชาวไทยให้ได้เรามีในสภาแล้วนะครับที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย วันนี้เอาตัวแทนของปวงชนชาวไทยจริงๆ ที่สามารถจะลุกขึ้นมาส่งเสียงรวมกันเป็นเสียงที่มันดังสะท้านไปทั้งแผ่นดินคสช.ต้องออกไปสวต้องงดนะต้องลาออก หยุดทำหน้าที่ลาออกไปเลยนะใครไม่ลาออกก็ต้องถือว่านะ ขัดขืนเสียงของประชาชนเพราะพวกนี้ได้เงินเดือนเดือนแสนแล้วประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนะครับบอกว่าออกไปเนี่ยถ้าไม่ออกพี่น้องก็ต้อง นะคุยกันเรื่องวิธีการที่จัดการกับสวเหล่านี้นะครับ นี่เป็นนะข้อแนะนำตามหลักทฤษฎีตามความคิดของผมนะครับก็พี่น้องก็นะเอาไปพิจารณาส่วนใครจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของพี่น้องละนะครับโอเคนะครับผมคงจะขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปเสนอที่ นะทาง YouTube นะเพราะวันนี้จัดอะไรไม่ทันนะครับก็บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วยังไงจะหาโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้อง นะครับในประเด็นในสาระความรู้ต่างๆอีกในโอกาสต่อไปถ้าเห็นว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกรุณาช่วยแชร์ให้ คณะที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ว่าแสดงความยินดีด้วยว่ามาถูกทางแล้วแต่ขอให้ระมัดระวังว่าอยู่ไอตัวโควิดตัวนี้นะครับเดลต้าเนี่ยแม้กระทั่งคนที่ฉีดแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสติดได้เพียงแต่ไม่ตายแค่นั้นเองนะ แต่ ติดได้เนี่ย แม้ไม่ตายแต่มันเอาไปกระจายได้เพราะนั้นเนี่ยขอให้ดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดแล้วที่จริงเนี่ยเฉพาะ ย้ำอีกทีว่าประยุทธ์ประวิตรคสช.เนี่ยอย่าให้มันยืดเยื้ออย่าเสียกำลังมาก จัดการวางแผนให้มันชัดๆแล้วก็เล่นกันยกเดียวแล้วให้มันจบไปเลยนะครับ แล้ววิธีการนั้นแปลว่าจะต้องหลากหลายต้องนะเฉียบขาดนะครับแล้วก็คือล็อกเป้าแล้วก็คือไม่สามารถจะทำอะไรได้เป็นรัฐบาลต่อไปไม่ได้ สถาบันก็ ใดก็ตามผู้นำใดก็ตาม ถ้าเป็นศัตรูกับประชาชนแล้วประชาชนเขาไม่เอาแล้วความเกลียดชังการปฏิเสธการไม่ยอมรับวิกฤตศรัทธามันเป็นขนาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยไม่มี รัฐบาลประเทศไหนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามจะอยู่ได้ แล้วต่อไปวันข้างหน้านะครับสถาบันกษัตริย์ก็จะเป็นเหมือนกัน ถ้าประชาชนไม่ยอมรับไม่เอาแล้วเนี่ยสถาบันไหน ก็ไม่รอดนะครับนี่คือสัจธรรมของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะทางการเมืองการปกครองเราได้เห็นมาทุกที่นะครับ เพียงแต่ว่าจะสู้กันแล้วเนี่ย จะจบเร็วจบช้าแค่นั้นเองนะถ้าประชาชนรวมตัวกันแล้วเต็มแผ่นดินจริงๆนะครับสถาบันไหนถ้าประชาชนไม่เอา ก็อยู่ไม่ได้ครับ โอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ